สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เล็กจิตสัมผัส ได้สัมผัสถึงพลังงานบางอย่าง ที่อยู่ในชายหาด <laughs> น่ากลัวมากเลยเย้ม ไม่แบบว่าเมื่อกี้ให้ดูว่าบรรยากาศกลางวันใช่ปะอันนี้ให้ดูกลางคืนนะไอ้ที่เรากินนั่งรถเอาอาหารมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่มันดูแล้วเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนพวกโรงแรมในหนังผีฆาตกรรมอ่ะ จะโดนเขาตบไปเนี่ยสยองขวัญนี่ให้ดูว่าคืนเท่าไหร่ก็ให้ทายท่านผู้ชม
ห้าพันห้า
ห้องหัวมุมนี่คือ ห้าพันเก้าร้อย กับ ห้าพันห้าร้อย นี่แหละ แล้วก็เถิบมาเป็นห้องเล็กๆคือ
สามพันกว่า
สามพันแปดร้อย
เกือบสี่พัน
เขาบอกแล้ว
มันเป็น private ห้องเล็ก
private มากเหมาะกับการพาเมียน้อยมานะคะหรือแอบพาผัวชาวบ้านเข้ามาแล้วเขาบอกว่าอาหารงันๆ
ธรรมดา
แต่ก่อนมันมีเสน่ห์ไงคือว่าอะไรรู้ปะ
เมื่อก่อนมัน
มันก่อนมันมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรือแล้วก็แบบว่าพามาพามาแบบว่า
เรือลากเข้าไปข้างใน
ลากเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
ให้ดูหน้าพี่เอ็มก็เป็นผีเหมือนกัน
ตรง ไม่แล้วก็ตรงนู้นนะมันมันก็จะเป็นอะไรนะคือโต๊ะเขาจะเป็นห้อยขาซึ่ง
เออแบบนั่ง
แล้วก็เป็นโต๊ะกระจกซึ่งมันก็จะได้มองมองพื้นทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาเขาจะเปิดแค่วันศุกร์เสาร์แล้วลอง weekend
กินไปกี่อย่างวันเนี้ย
วันนี้ห้าอย่าง
ห้าอย่างหมดไปเท่าไหร่
ห้าอย่างสองพันสี่ไง
สองพันสี่บวกกับค่ารถที่นั่งจากหาดห้าร้อยเป็นสองพันเก้า
ค่ารถอีกห้าร้อย ไม่คุ้มอ่ะไม่ปลื้มอันนี้ไม่
สรุปไม่ปลื้มนะคะ เล็กสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันมาใน
ขนลุกไปหมดเลยค่ะ
พอลุกมันมาในตัวมันไล่มาแต่เท้าหัวทาหัวขาเย็นไปหมดเล็กรู้สึกว่าเล็กต้องขอตัวไปไปรี่คู่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ
พี่มากจ้า